กี้ผมเห็นมันกัดลูกปลาครับ ปลาช่อนครับ มุมนั้นเลยนะ อุ้ยอุ้ยกัดกัดกัดเอ้ยกัดกัดกัดอุ้ยอุ้ยตึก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 ใหญ่เลยครับ โอ้ขย้ำเหยื่อขย้ำเหยื่อ ตัวมันเล็กก็ <laughs> ตัวมันเล็กครับ ขย้ำใหญ่เลยฮะ โอ้ดูจัด โอ้ย โอ้ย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  ขย้ำอยู่ครับ ขย้ำอยู่ อ้าวมันไปติดอะไรแล้วนะ ขย้ำไม่ติดต้นไม้เอ้า เอาเหยื่อกูไปแดก โอ้โห <laughs> มันขย้ำแล้วมัน น่าจะเข้าต้นไม้ครับ ตีได้ป่ะไม่รู้ครับ มันเบา ไม่ได้ อ๋อแล้วมันไอ้คอกไอ้โดปอกนี่ว่า บ้านมันอยู่นี่เหรอนี่ไงเต็มเลย ตัวโตยัง เอ้า เฮ้ยตัวมันโตแล้ววะ มันกัดห่างเนี่ยติดห่างเลยอะ อันนะ เอ้า ดูดิ กัดห่างติดเลยอะ ป้ามันงับห่างอยู่อะแล้วมันก็ขึ้นมาเนี่ย เฮ้ยตัวมันโตแล้วอะ เนี่ย แบบนี้ไม่กินเลยไปนู้นกันหมดแล้วครับ นี่อยู่นี่อยู่นี่ เหมือนมีสองคอกอะครับ นั่นไง นี่อยู่นี่บานเลยเนี่ย กัดหางบี้เลยดูดิ จอมทำลาย เล่นกับมันหน่อยครับ เนี่ย กัดแล้ว <laughs> ฟันมือเลย <laughs> โอ้โหดึงดึงดึง อาร์ต อาร์ต <laughs> นักในปากฉีกไปข้าง โอ้โหมานะ มึงกัดสิ ไม่เหลือให้กูเลย เป็นอย่างเงี้ยเลย กัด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 แล้วกัดแล้วเอาไปดิ กินเนาะกินเนาะ มันเริ่มใหญ่แล้ว เรียบร้อย อยู่ไหม อยู่ อยู่ก็มา <laughs> ตัวแดงแป๊ดเลยพี่มันเริ่มใหญ่แล้วครับนะ ดูดิ ยังโดนอะ โทษทีไม่ได้ตั้งใจ โหดูดิ เอาเรื่อง ฝนเริ่มปล่อยแล้วครับนะ แต่เราจะไม่หยุดหา ตีต่อไป อุ้ยกัดกัดกัดแล้วครับส่ง กัดแล้วครับ เรียบร้อย มีไซส์ครับ ส่งยาวเลย ไงครับไอตัวนี้บ้าง แดกขากูไป <laughs> ส่งยาวเลยครับหน้าปากดิโอ้ไม่ใช่ครับ ไอ้ นี่ครับนะนี่ ฟ้าลั่นมาเยือนสะเทือนทุกหมายนี่ได้แล้ว ส่งยาวเลยครับ ก็ประมาณสัก6 ขีดได้ครับ โอเค